สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรคำนวณเลขล่าง แบบปักหลัก ที่สี่ชุดครับ ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาจัดให้ลุ้นกันสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านที่ ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวด ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นผลคำนวณย้อนหลังที่ทำได้ในสามงวดที่ผ่านมานะครับ ในงวดแรกหลักสิบล่างคำนวณได้เก้าหนึ่งครับ ส่วนหลักหน่วยได้หนึ่งสองนะครับ ทีนี้ก็จับคู่ อ่ะก็จะได้คู่เด่นที่สี่คู่ครับ ก็จะมีเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เก้าสอง และหนึ่งสอง ซึ่งในงวดแรก ผลที่ออกคือเก้าหนึ่งนะครับ ซึ่งส่วนที่เป็นสูตรหลักสิบล่างในงวดแรกมันติดมาครบล่างเลยครับ ได้เก้าหนึ่งนะครับ เก้าเข้าที่หลักสิบ ส่วนหลักหน่วยได้หนึ่งสอง หนึ่งมาที่หลักหน่วยครับ ก็จะเป็นคู่นี้ที่เข้าตรงๆเลย อ่ะถูกเป็นงวดแรกครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่สอง ในงวดที่สองครับ หลักสิบได้สี่หก นะครับ ส่วนหลักหน่วยได้หกเจ็ดนะครับ จับคู่ก็จะเป็นสี่เจ็ด สี่หก หกหก และหกเจ็ด ซึ่งผลออกถัดจากเก้าหนึ่ง คือสี่หกครับ สี่หก นะครับ คือคู่นี้ที่เข้าตรงๆเลย ถูกเป็นสองงวดติด ต่อมาครับงวดที่สาม อ่ะในงวดที่สามคำนวณได้ หลักสิบคือหกแปดนะครับ ส่วนหลักหน่วยได้ห้าหกนะครับ อ่า คู่ที่เข้าจะเป็นคู่นี้ ที่ได้หกหก อ่าถูกเป็นสาม งวดติดเลยนะครับ สำหรับสูตร เลขล่างอันนี้นะครับ เป็นสูตรปักหลักสิบหน่วยล่างเนาะ อ่าส่วนที่เป็นหลักสิบล่างนะครับ ซึ่งจะเด่นแบบคู่คี่เนาะซึ่งใน อ่า สามงวดที่ผ่านมานะครับ หลักสิบล่างนะครับ ก็ในงวดแรกที่มันเข้าเก้าหนึ่งแล้วก็เป็นเลขคี่นะครับได้เก้าหนึ่งก็ติดมาครบเลยเนาะซึ่งในงวดออกคี่คี่ งวดที่สองออกคู่คู่นะครับหลักหน่วยได้สี่หกในงวดที่สอง ติดมาครบเลยเนาะมันจะมีงวดที่สามนะครับที่มันได้เลขคู่คือหก หกแปดนะครับซึ่งก็เป็นที่นะครับ เนี่ยมันติดมาครบเลยเนาะสูตรที่เป็นหลักสิบล่างนะครับถ้าเราดูอ่าสถิติในสามงวดที่ผ่านมานะครับสูตรเด่นหลักสิบล่างมันจะติดมาครบ ล่างเลยเนาะ อ่ะจะประมาณนี้นะครับก็เป็นสูตรเดินดีที่ผมจะ มาแบ่งปันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นงวดแรกนะครับ ก็อ่ะ ใครที่ชอบสูตรแบบนี้ ทีนี้เราก็มาคำนวณเทียบ เทียบดูกันครับว่า จะตรงตามที่ผมย้อนหลังไว้จริงไหมนะครับในสามงวดที่ผ่านมาเนาะ เรามาเริ่มกันเลยครับในงวดแรกที่คำนวณได้ก็จะเป็น สี่คู่ชุดนี้นะครับมาดูกัน นะครับก็วิธีการคำนวณจะใช้ผลรางวัลที่หนึ่งใน งวดที่ออก เจ็ดแปดสอง คือหกเจ็ดนะครับเลขท้ายที่จะใช้ในงวดแรกก็จะเป็นหกเจ็ดเนาะส่วนสามตัวบนในงวดแรกก็จะเป็นเจ็ดแปดสองนะครับ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง เลขล่างออกหกเจ็ดในงวดแรกนะครับซึ่งถ้าจะหกเจ็ดก็จะเป็นงวดนี้เก้าหนึ่งครับอ่ะทีนี้เรามาลองคำนวณดูครับในงวดแรกเนาะหลักสิบที่ได้ก็จะเป็นเลขคี่คือเก้าหนึ่งนะครับ ใช้ตำแหน่งหลัก หมื่นบวกกันสองครั้งนะครับอันนี้คือวิธีการหาหลักสิบล่างในงวดแรก ต่อมาบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งบวกด้วยหลัก สิบล่างหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขของนี้คือแปดครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองบวกดูกันครับว่าในงวดแรกได้เก้าหนึ่งจริงไหมนะครับซึ่งก็ติดมาครบล่างเลยเนาะในสามงวดที่ผ่านมานะครับส่วนที่เป็นสูตรเด่นหลักสิบครับ อ่าสี่บวกด้วยหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหกครับเป็นสิบเอ็ดบวกด้วยแปดของที่สิบเก้าบวกด้วยแต้มสองครั้งเป็นหนึ่งอันนี้คือหลักสิบล่างที่ได้ในงวดแรก คือเก้าหนึ่งครับ ได้เก้าหนึ่ง สูตรต่อมาเป็นสูตรหลัก หน่วยที่ได้หนึ่ง สองมาดูกันครับว่าได้แบบนี้จริงไหมวิธีการหาหลักหน่วยใช้หลักพัน บวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนสองครั้งหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้ง บวกด้วยหน่วยล่างแล้วก็บวกด้วยเลขของนี้คือสาม สองบวกด้วยเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกด้วยหกครับสิบห้าบวกด้วยหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดเนาะได้ตัวแรกคือหนึ่งบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นสอง ทีนี้จับคู่กันเลยก็จะเป็นคู่เด่นเก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองซึ่งมันจะเด่นอยู่ที่สี่คู่ครับ ผลที่ออกถ้าจะหกเจ็ดคืองวดนี้ออกเก้าหนึ่งครับ หลักสิบล่างคือเก้าที่เข้านะครับหน่วยก็จะเป็นหนึ่งที่เข้าหลักหน่วยครับก็จะเป็นคู่นี้ที่มาตรงๆโดยที่ไม่ไม่ต้องกลับเลยสำหรับสูตรที่ได้นะครับสี่คู่ตรง งวดต่อมาครับงวดที่สอง ซึ่งในงวดที่สองครับคำนวณได้หลักสิบหน่วยล่างก็จะเป็นสี่ หกกับหก เจ็ดเนาะมาดูกันครับว่าได้แบบนี้ไหมนะครับวิธีการคำนวณนะครับ ก็ใช้ผลรางวัลที่หนึ่งในงวดที่ออกอ่า เก้าหนึ่งเนาะเอามาตั้งครับก็จะเป็น เก้าหนึ่งห้า สี่เจ็ดแปด เก้าหนึ่งห้า สี่เจ็ดแปด เลขท้ายสองตัวคือ เก้าหนึ่ง วิธีการหาหลักสิบล่างในงวดที่สองใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคนที่คือแปด สองบวกด้วยห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าครับ สิบหก สิบหกบวกด้วยแปดของที่ยี่สิบสี่บวกด้วยแต้มสองเป็นหก ในงวดที่สองเด่นสิบล่างคือสี่ หก ต่อมาครับหลักหน่วยในงวดที่สองเป็นหก เจ็ดจริงไหมวิธีการหาหลักหน่วยใช้หลักพันบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนสองครั้ง หน่วยบนบวกกันสามครั้งนะครับ บวกด้วยหน่วยล่างแล้วก็จะมีเลขคงที่คือสาม ศูนย์บวกด้วยสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกด้วยสี่สิบสอง สิบสาม สิบหกได้หกบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นเจ็ด ทีนี้ก็จับคู่ครับจะเด่นสี่หก นะครับ อ่า สี่เจ็ด หกหก หกเจ็ดนะครับซึ่งผลออกคือสี่หก ออกสี่หกก็ถูกเป็นสองงวดติดงวดต่อมานะครับก็จะเป็นงวดที่สามนะครับซึ่งในงวดที่สามที่คำนวณได้นะครับย้อนหลังคือหกหก อ่ะเรามาลองเทียบ ดูกันครับในงวดที่สาม จะตรงตามที่ทำสถิติไว้จริงไหมนะครับที่ผมทำสถิติได้ก็ในสามงวดที่ผ่านมานะครับ ก็สูตรจะมีมาแบบนี้ตรงๆเลยนะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาคำนวณ ย้อนหลังดูกันครับ ก็ใช้ผลในรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้ที่มันออกสี่หก คือสาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เลขท้ายสองตัวคือสี่หก นะครับวิธีการหาหลักสิบล่างในงวดที่สามใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือแปดครับสี่บวกศูนย์เป็นสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกด้วยแปดคงที่สิบหก บวกด้วยแต้มสองเป็นแปด ได้หกแปดครับ สูตรต่อมาเป็นสูตรหาหลักหน่วยในงวดที่สามคือได้ห้าหกเนาะเด่นหลักหน่วยคือห้าหก หกเข้าด้วยหลักหน่วยครับซึ่งในงวดนั้นออกหกหก อ่ะมาดูกันครับว่าได้ห้ากับหกจริงไหมใช้หลักพันบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนสองครั้ง หน่วยบนบวกกันสามครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง บวกด้วยเลขคงที่คือสาม ศูนย์บวกด้วยแปดเป็นแปดบวกด้วยสองเป็นสิบ สิบบวกด้วยหกเป็นสิบหก สิบหกบวกด้วยหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกด้วยสามคงที่ยี่สิบห้าบวกด้วยแต้มหนึ่งเป็นหกครับ ก็จะเป็นคู่หกห้า หกหก แปดห้า แปดหก ซึ่งผลออกถ้าจะสี่หกออกหกหกครับ ก็คือคู่นี้นะครับที่มันเข้าตรงๆ อ่าซึ่งในสามงวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ได้หลักสิบก็ติดมาครบล่างในสามงวดเลยนะครับในสามงวดที่ผ่านมาก็ติดมาครบล่างเลยนะครับนี่ครับ งวดนี้เรามาดูกันครับหลักสิบล่างนั้นเป็นสูตรที่น่าสนใจเนาะเป็นสูตรแบบคู่คี่ครับ งวดที่แล้วหลักสิบคือเลขคู่เนาะหกแปดงวดนี้มาดูกัน ก็ใช้ผลรางวัลที่หนึ่งในงวดนี้นะครับที่มันออกหกหกเอามาตั้งคือเจ็ดสองเจ็ด สองศูนย์สองเลขท้ายสองตัวคือหกหกครับ สิบล่างงวดนี้มาดูกันวิธีการหาหลักสิบล่างก็ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นบวกกันสองครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือแปดนะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด บวกด้วยหกเป็นสิบเจ็ดบวกด้วย แปดคงที่ยี่สิบห้าเนาะ บวกด้วยแต้มสองเป็นเจ็ดอ่าซึ่งในงวดนี้นะครับหลักสิบล่างที่ได้ก็คือเลขคี่คือห้ากับเจ็ดครับ ห้ากับเจ็ดในงวดนี้นะครับเป็นเลขคี่เด่นที่หลักสิบล่างครับต่อมาดูหลักหน่วยล่างนะครับ อ่า วิธีการหาหลักหน่วยล่างก็ใช้หลักพันบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งสิบบนบวกกันสองครั้งหน่วยบนบวกกันสามครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือสามครับ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกด้วยหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกด้วยสองเป็นสิบแปด สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกด้วยสามคงที่ครับเท่ากับยี่สิบเอ็ด ใช้ตัวท้ายเป็นเลขเด่นหลักหน่วยในงวดนี้คือหนึ่งกับสองครับ ทีนี้ก็จับคู่กันเลยก็จะเป็นคู่ห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองครับซึ่งมันจะเด่นอยู่ที่สี่คู่ครับ อ่ะรอลุ้นครับ หลักสิบล่างงวดนี้เด่นที่เลขคี่เนาะห้า เจ็ด ส่วนหลักหน่วยได้หนึ่ง สอง จับคู่ก็จะเป็นอ่ะสี่คู่นี้นะครับเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ อ่าท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะครับชอบคู่ไหน เลือกเอาเลยนะครับ อ่านี่คือตามสูตรที่ได้นะครับที่คำนวณออกมาก็ได้สี่คู่ชุดนี้เป็น คู่ชุดที่น่าลุ้นสำหรับในงวดนี้ครับ ก็ชอบไปตามนะครับก็เป็นสูตรแนวทางเนาะก็มาเป็นแนวทางชมกันก็งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ย้ำนะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ อ่าเราจะรอให้สูตรมันเข้าอีกงวดก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรนี้มันก็เข้ามาได้สามงวดครับ งวดนี้ก็เป็นไปได้ไหมครับในงวดนี้เด่นที่สี่คู่นี้ นะครับซึ่งในสามงวดที่ผ่านมานะครับสูตรหลักสิบล่างมันก็จะติดมาครบ ล่างนะครับในสามงวดที่แล้วนะครับ ติดมาครบล่างเลยเนาะในงวดนี้นะครับเราจะยึดแค่สูตรนี้ก็ได้นะเพราะว่าสูตรนี้มันติดมาครบล่างเลยนะครับ ก็จะเป็นห้าเจ็ดนะครับ การมีคู่ก็จะเป็นห้าเจ็ดเนาะเพราะว่าเป็นสูตรที่มันติดมาครบล่างนะครับสามงวดติดต่อกันเนาะงวดนี้ก็ได้ห้าเจ็ด จะประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับสูตร เด่นล่างสามตัวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเดินดีต่อเนื่องนะครับก็เป็นสูตรที่เข้ามาหลายงวดเลยนะครับก็ยังไม่หลุดนะครับ อย่างงวดที่แล้วสูตรที่อันนี้นะครับมันติดมาครบล่างเลยนะครับ อ่าก็ก่อนหน้านั้นซึ่งทำได้คือสาม สี่ หกมันออกสี่หกงวดต่อมางวดที่สิบห้าก็ยังเข้าอยู่นะครับติดมาครบล่างอยู่เนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบหกก็เป็นเลขที่น่าลุ้นก็จะมีสี่ ห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ดในงวดนี้นะเป็นเลขที่เด่นล่างนะครับ อ่าให้ยึดสูตรนี้ไว้เลยเนาะคาดว่าน่าจะติดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะเพราะว่ามันมาตรงกับสูตรนี้ด้วยครับสูตร หลักสิบงวดนี้คือเลขเลขคี่เนาะมันได้ห้า เจ็ดตามสูตรนี้เนาะห้า เจ็ดที่ก็ชนกันที่สองตัวนี้เลยครับ ก็จับกับที่สูตรที่ได้หนึ่ง สองเป็นสูตรหลักหน่วยเนาะหนึ่ง สองก็จะเด่นอยู่ที่สี่คู่ครับก็เด่นทั้ง ห้าคู่นี้เลยนะครับ นี่คือตัวกันเนาะห้า เจ็ดนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันติดมาครบล่างสามงวดแล้วนะครับนี่ก็งวดนี้ก็คาดว่าน่าจะ อย่างน้อยก็หนึ่งตัวเนาะจะประมาณนี้นะครับก็ถ้าถูกใจแคปไว้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้เป็นงวดแรกที่จัดให้ลุ้นกันนะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ